หืมไง ทำไมอ่ะ <laughs> เออว่าไงครับ อืมไง หืมยังมีหอยหอย <laughs> แต่ถุงเงินบอกอ้วนมันย้วยไปหมดแล้วเนี่ยย้วยย้วยย้วย เออเออเออบอกอ้วนลุกมาเล่นเหรอ อ้วนมาเล่นกันเร็วนะเออเออถุงทองก็มาเล่นเร็ว นั่งเสียเอาอย่าง ทำไมอะลูกถุงเงินว่าไงถุงเงินจะเอาอะไร เอาลูกก็จะเอาอย่างนี้นะอย่างเงี้ย อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะ ไม่มีอะไรเลยเลยลูก สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ ค่ะค่ะ ทำไม ไอ้อ้วนจะนอนแล้วมันไม่เล่นแล้วเนี่ยอ้วนจะนอนอ้วนไม่เล่นกับพี่ถุงเงินแล้ว <laughs> เออ ว่าจะนอนแล้วจะเล่นอะไรนักนะ เขาจะนอนแล้ว นี่ถุงเงินเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย เนี่ย <laughs> อ้วนมันจะหลับแล้วนะถุงเงิน อ้วนจะนอนแล้วหนูจะเล่นอะไร <laughs> อ้วนบอกพี่ถุงเงินนอนเร็วๆง่วง <laughs> ง่วง <laughs> เอื้อยก็อยากเล่นน้องก็อยากหลับ อ๋อน้อยๆเนาะ อ้วนจะหลับแล้วนั่น <laughs> นอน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  นอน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  <chuckles> อืมอืม